ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเค ตอนนี้อยู่เกม Drift Legend ภาคสองเหมือนเดิมแล้วกลับมาอีกครั้งกับเกมนี้นะครับผมก็เป็นเกมภาพสวยเกมหนึ่งที่แนะนำให้ลองเล่นนะผมใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ อันนี้เป็น mod เอ่อยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มแล้วก็เติมมันเป็นยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มปะมันน่าใช่เติมฟรีนะ อ่ามันเป็นยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มนะครับแต่ว่าข้อดีคือเราสามารถซื้อรถได้ทุกคันในเกมเลยมัน mod นี้มันค่อนข้างที่จะหายากเลยนะเออกว่าจะหามาได้นี่แบบว่าโหดมากเลยนะ เนี่ยรถทุกคันเราสามารถซื้อได้เล่นได้หมดเลยนะฮะข้อดี เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นคันนี้กันนะบอกเลยว่าโคตรโหด อ่ะดูรถดิ มีหมดนะฮะ สวยๆทุกคันนะครับภาพแล้วก็สวยมากแล้วก็มันจะมีสามารถเลอะโคลนเลอะอะไรได้ด้วยเดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปลองเล่นกันดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมไปลุยกันเลยฮะไปที่มันไม่ออนไลน์ด้วยนะแต่มันต้อง login นะผมไม่เคยเล่นสักทีหรอกเพราะผมไม่ได้ login นะ เออต้องไปที่โหมด practice นะครับถึงเราจะไม่ต้องสามารถไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคือถ้าเราเล่นในโหมดธรรมดาเนี่ยมันจะให้เราบังคับให้เราใช้รถตามคลาสของมันที่มันกำหนดนะครับ ซึ่งผมไม่เอานะครับผมจะเล่นรถของผมโอ้โห ชี้โคตรสวย ไป นี่คือโอ้แต่มันเล่นง่ายมากเลยรถคันนี้ ขนาดมึงเอา เอฟ วัน มึงเอามา drift เกมนี้ไม่ drift จริงๆนะเกม drift จริงๆนะดูดิโอ้ยโอ้ โอเคโอเคใจเย็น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 ผมไม่คนไม่ค่อยเหยียบเบรกนะผมไม่รู้เป็นไรว่าเล่นอะไรไม่ค่อยเหยียบเบรกนะครับ เวลาขับรถเนี่ยเวลาเล่นเกมรถไม่ค่อยเหยียบเบรกก็เลย drift ไม่ค่อยเป็นนะฮะ โดไม่ค่อยชอบเบรกเท่าไหร่ โอ้ยไหวไหมเนี่ยกู ไหวไหมเนี่ยกู โอ้ โอเค โอเคชนเละเลยทีนี้ ชนเละเลยทีนี้โอเคค่อยๆเล่นเดี๋ยวมันแบบเกมที่ผมไม่ไหวจริงนะ มันไหลไปแบบผมควบคุมไม่ได้อะ โอ้แต่เกมแต่ เอฟ วัน นี่มันขับมันมันหันแล้วมันไปเลยนะมันไปทั้งคันเลยอะ รู้สึกก็แปลกๆไม่ไม่เหมือนกับรถทั่วไปนะ พอใช้ เอฟ วัน เนี่ย มันได้ยังไงวะเนี่ย ไม่เข้าใจเลยมันต้องทำยังไงอ่ะ อืมถ้าทำตรงนี้กินขาดแล้วเนี่ย เอฟ วัน ชน โอเคก็ขับคันนี้ก็ได้บ้างดิ คันนี้มันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า แรงเกินไปนะควบคุมยากไม่เหมาะกับมือใหม่อย่างเรานะครับเราต้องเล่นแบบรถเบาๆอ่ะ จะควบคุมง่ายนะเอฟ วันเราไปแล้วนะ ลำโบลำโบไม่หมดอ่ะอันนี้รถอะไรวะเนี่ย อันนี้รถอะไรวะ ไมคลาเรนเฟอร์น่าจะเป็นเฟอร์รารี่ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็เล่นได้นะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์รถเก่านะฮะอันนี้ ผมอยากเล่นรถที่ผมไม่เคยเล่นอ่ะ อ่ะคันนี้แล้วกันไม่เคยเล่นมา อาจจะเข้ามือก็ได้นะรถที่ไม่เคยเล่นนะฮะสักด่านนะ มา นี่โอ้ด่านนี้ก็สวยนะเป็นกลางวันนะฮะ ดูเสียงดูเสียงดูฟังเสียงฟังเสียง ไม่ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงเกมในคลิปหรือเปล่านะ แต่ว่าเสียงรถที่โคตรดุเลย เป็นรถแข่งนะเสียงเนี่ยมีเทอร์โบด้วยนะ อะไรที่ผมเล่นไม่เป็นจริงนะรถเกม drift เนี่ย โอ้โหไม่ขาดของนี่ตายดิ โอเคมานี่กันนะสำหรับเกมนี้ใครอยากลองเล่นผมลิงก์อยู่ข้างล่างเลยมาสแกน คิว อาร์ โค้ดตรงนี้ได้เลยนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย